ມານຳກັນຈັກຄົນຫັ້ນນະ?
ສາມຄົນ.
ເຈົ້າເມົາບໍ່?
ເມົາມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຊາດແຫຼະນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່?
ເຈັບຫຍັງ?
ໂອ້ ເມົາ ເອົາລາວເຊັດຫົວແລ້ວແນ່ ຄັນເພິ່ນເຂົ້າໄປໃນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນໜາວ ຝົນກໍຕົກແຮງ. ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ. ເບິ່ງເດີ ເຄື່ອງເຮົາມັນຫຼາຍເດ້ ແປັບໜຶ່ງ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ໄປເສຍມ້ຽນໃຫ້.
ໂອ້ ເນາະ ເອົາ ມັນເຄື່ອງເຮົາ ລູກຫຼານນີ້
ຢູ່ບ້ານສະບູນ ຢູ່ບ້ານ
ລົດປີ້ນ ລົດປີ້ນ.
ເປັນໄດ້ເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງອັນນີ້ນະ. ເອົາ
ຂອບໃຈຫຼາຍນະ
ໂດຍ ໂດຍ ລາວນະບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ ແຕ່ວ່າເຮົາຂີ່ລົດຜ່ານນີ້ ເຫັນລົດອັນນ່າທາງປະຕູລາວເຈືອກຄອງລົງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີວ່າກຳລັງເດີນທາງໂລດພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດທາງປະຕູພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກລາວມາແຕ່ທາງໃດເນາະ. ໜ້າຈະມີຄວາມມຶນເມົາ ລົດເສຍຫຼັກລົງຂ້າງທາງນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ປີ້ນ. ເຮັດແນວໃດບາດນີ້ ເອົາລາວອອກມາກ່ອນບໍ່? ທາງນ້ອງບາຍ ສະບາຍດີລະ. ໂອ້ ເບິ່ງເດີ ລົດໃຫຍ່ເດີ ລົດໃຫຍ່ ລົດໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ເຮັດແນວໃດນີ້?
ແມ່ນ
ເຊັນອັນ
ຊິເຮັດແນວໃດເນາະ?
ລາວມານຳກັນຈັກຄົນຫັ້ນນະ? ລາວເມົາຢູ່ໃນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລາວລົງມາກ່ອນເປັນຫຍັງລະ? ໄດ້ບໍ່? <coughs> ລາວລັອກປະຕູບໍ່? ຝົນກໍຕົກຊ້ຳເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິຊ່ອຍແນວໃດອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຂປະຕູ ປະຕູລົງມາກ່ອນໄດ້ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ເອີຍ
ມານຳກັນຈັກຄົນຫັ້ນນະ?
ສາມຄົນ.
ເຈົ້າເມົາບໍ່?
ເມົາມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຊາດແຫຼະນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຈັບບໍ່?
ເຈັບຫຍັງ?
ໂອ້ ເມົາ. ເອົາ ລາວນອນບໍ່ ປະຕູຢູ່ໃນນະ? ເອີຍ ເນາະ ມີແຕ່ຄົນເມົາ ເດັກນ້ອຍຄົນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມານຳກັນສີ່ຄົນ.
ໄດ້ແກ້ບໍ່ ແກ້ບໍ່?
เอาคนนะลงมาก่อน รถมันสิปีนนะฮะ
โอ้ย เลือละปีนอ่ะ
เจ้าไขอยู่ประตู เจ้าไขอันประตูอยู่ เอาคนลงมาก่อน ไปละ ช่วยกันละ มันผู้ชายนะ ไปอุ้มเราลงมาก่อนลูกไป
อย่าช่วยนะ
ไปจับประตูลูกไป เอาประตูเราลงมาเลย ค่อยๆ เด้อ เอาน้องลาลงมาก่อนลูก
เฮ้ย
ลงมาก่อน ลงมาก่อน
ลุงอะแจน แจน
โอ้ยเนาะ ไปเมามาแต่ไสนี่
เมามาเนี่ย บน
เออ เบิ่งรถเด้อพ่อเด้อ เข้ามาแจกันรถเด้อ
ไปบนเนี่ย เอาเลย ลุงอยู่บ้านไหน
เอ้า บ่ฮู้พ่อเลยก็ย่าดอก พ่ออยู่ทางแม่กระดับ
อยู่ไสก็ บ้านกระดับ
แม่กระดับเด้ ขายยา
เออ เบิ่งรถเด้อ เบิ่งรถเด้อ
โอ้ย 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 ได้มาเจอดึงนี่
บ่ได้เด้นี่เนาะ
ไป ไป เขาอยู่คอยได้บ่ ไปแล้ว ไปแล้ว ลุกเด้อ ลุกเด้อ
แล้วมันปีนเด้เนาะ มันเง่งครับ เง่งเด้พี่น้องเอ้ย เออ เง่งลงคลองนี่ โอ้ย บักหล่านี่ก็เนาะ
ไป ไป มาอยู่ มาล้างมือ
ตกแฮงซ้ำนี่เนาะ ยับออกมาดูล่ะ ยับออกมาพี่ก้อนเจ้านะ คอยดังใช่บ่
อย่าโกรธเนาะ
ยับออกลูกเด้อ
ค่อยนอนตื่นเห็นเพราะว่ารถปิ้น
บ่ได้แล้วนี่ หารถมาดึง ไปหารถฟอร์ดมาดึงรถ
ตั้งแล้วอันนี้วิ่งสมูทตัวนี้
ไปหารถฟอร์ดมา
โอ้ย นี่จะโดนลม
ไปหารถแก้มาไปหารถฟอร์ดในบ้านนี่บ่มีบ่
มีแต่ว่า
ผ่านไปบอกเพิ่นไหมคุณโตเอารถฟอร์ดมาดึงบ่ เอามันบ่ขึ้นได้นี่
ไปซักเร็วเกินหนาวเลยคนเลย เจ้าทับไปคนนั้นนึง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยคนมื้อนี้ก็แห้ง
คนกับคนมาเริ่มแห้งช้ำนี่เนาะ ใช้ลูกอันหลานชายเราอยู่ใช่น่ะ
นี่ต้นลาว
เบิ่งเรานี่เด้อ นี่พี่น้องเอ้ยมานำกันกับประตู
โอ้ยเมื่อไหร่โอ้สิไงลูก
โอ้หนาวหนาวหนาว
ไว้เอารถพอร์ตมาดึงแล้วก็บ่บอกเนาะ แต่ว่ามีอยู่มันมาหลานรถฟอร์ดในบ้านนี่
มี
หัน เอารถพอร์ตมาดึงใครดอกนี่ รถเสียรักไงรถเสียรักลงทาง
โอ้
โอ้ตอนเด็กน้อยนี่เบิ่งนี่ลาวหนาว
เปียกบ่ได้นี่เนาะ
แม่น
มาในแซ่
มาเซ็ตหัวแล้วเนี่ย เพิ่นเข้าไปในเลยพี่น้องมันหนาว ฝนก็ตกแห้ง เบิ่งเด้อรถเด้อรถใหญ่มาเด้อฮะ
ลุงจะโทรหาแล้วบ่แม่จะบ่ล่ะ หรือโทรหา
อันเราเป็นคนบ้านใดนี่นะ
บ้านกระดับ
อยู่บ้านกลับเฮานี่บ่
แม่น
บ่นี่แน่นี่นี่เด้นี่
โทรให้เราโทรหาลูกเรา ให้เขาไปฮับ
อื
เจ๊มันดงบัดังกระเป๋า
ม
เจ๊ขัดมันอยากไหนละมันเจิดอันเชียกเปิ้น
โลกทาง
เอ้ยเต้ เต้มันบนมันบอย
หน้าบ่ หน้าบ่
บ้านกระดับเข้าไปข้างในพุ่นเด้อเนาะ
บ่บนตาบนเขาขายยาเด้ อยู่บ้านเรา
เข้าไปในเลย
เข้าไปในแล้วว่าล่ะบ่
บ่แม่น
บ่ได้ฮอดบ่ลูก
บนเขาซักยาเนี่ยเฮือนไผเฮือนนี่น่ะ
จะมันจะกล้องกันน่ะ
อ
บ้านตะนา
ยู่หิมทางยางเฮานี่บ่
เป็นตรงตรงหน้าเนี่ย
แม่น
กลายไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
จากแม่ลูก
เดี๋ยวได้สถานีรถนี่เอาไว้นี่ก่อนบ่เราโทรบอกพี่น้องมาแล้วบ่นี่
เพื่อเชื่อเมื่อ
อันจับประตูอันนำประตูนะลูก จับรถนี่ อันว่า ใช้มีพี่น้องมาหาเด้อบ่พ่อ
นอนรถปืนมึงก็เอา10 ล้อมาแก่มันยาก
เพราะมันมีรถฟอร์ดอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ย
หานคือเก่าแล้วซะเนาะเราบ่ให้ความร่วมมือมันยากเลยนี่
เมาเลย
โอ้
โทรหาเขาอยู่บ้าน
เออ
ได้ ยังว่าจะเพิ่ม ตัดสินใจว่า
เพราะว่ารถฟอร์ดมาดึงนี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าเราอะ บ่ให้ความร่วมมือนำเนาะมันยากเลยนี่ หนาว เปียกบ่ได้นี่เนาะ อยากซ้ออยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหาก จัก นั่นก็ว่าอยากให้ทางน้องเพิ่นไปรถฟอร์ดมานี่แหละกัน ไปเสียงก็สิมื้อส่งก่อนก็ได้คำว่าเรานั่นก็ โอ้ย โคตรแย่นี่เนาะ
น้องลายยังเมื่อบ่
เฮ็ดได้ซะ
น้องอยากเมื่อ
เมื่อก่อนบ่ ไปถามประตูเราอยู่หาไป
โฟโต้ โฟโต้
ไปคออยู่ลูกมันเจ้ามีโคมน่ะไปถามแล้วหาไหนไป
ส่งมีลาเมื่อกันเด้อ อีต้นน้องเด้
เมื่อแล้วน่ะเมื่อใช่ เมื่ออยู่เฮิรน เมื่อยังเมื่อหมด
เมื่อว่าจะเมื่อเบิดบ่
ที่นำบ่
จะเมื่อว่าเฮาสิเมื่อส่ง
เออ
ไปเมื่อก็ได้ไป เมื่อเดือนเฮาสิมาส่งรถน่ะจังเอาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจังมาดึงเอา
เออ
มันจะง่ายนะ ไปดูจับเอาแล้วนะ ฝนก็ตกรถก็ลาย โอ้เนาะไป เอาลงมาเดี๋ยวไปขึ้นรถเฮาก็ได้เฮาสิมาส่งเฮือนอยู่ไสก็บ้านกระดับนี่บ่
เออทำแม่กระดับเว้ย
โดยไป
กันเขาขายยาหันเราบ่อยู่
เออ
เออ
พ่อละขายยาให้เจ้าแต่ละมือ
เออ
แม่นคือจื้ออยู่
แน่
โดย ไปละไปข้ามไปฝั่งนั้นอันน้องวายเดี๋ยวไปน้ำมือเชียงก็ได้อันน่ะไปตุ่มน้องน้อยเพิ่นก็ได้ไปโคมเฮียงโคมให้นั่นล่ะ ไปฝั่งนั้นเด้อฝั่งนั้นฝั่งนั้น
มาดูพ่อไปพูด ดีจัง
แป๊บนึงแป๊บนึง เบิ่งเด้อเครื่องให้มันลายได้แป๊บนึง
เออโดยบ่เป็นหยัง บ่กระเทียมเมียนให้
โอ้เนาะเอา มันเครื่องเขามัน <laughs> เอาจัดเอาเองเด้อประตูจุกเข้าไปรถ
โดย
แล้วจะนั่งใจละอัดไปหน้าข้างหน้ารถล่ะไป
โดย
ใช้ไปพุ่นนี่บ่
เออยังบักอันน้อยนะบักแรมเลย
เด้อข้างหน้าพุ่น เออ
ไป
ไปพี่น้องเนาะ โอ้ยสัตว์ว่า
ใช้แรมเนี่ย
ที่นี่
นี่เด้
ขึ้นลูก ขึ้น
เอาเสือไปเชียงมาพี่ก็ได้ เอายับขึ้นมารถ
ยังไปอยู่ ลงข้างในดีแต่บอ ลงเหวลึก
โอ้ยเนาะสัตว์
แม่น
อันโทรศัพท์จะว่าอันนั้นน่ะ โอ้หนาวลูก
หนาวเลย
เออ เอามีแต่ว่าเฮาสิมาส่งเฮือนแหละ
โดย
อันน่ะให้ทางพี่น้องมาเอารถเนาะ
แม่น
เขามาเอาเลย
มันสิง่ายกว่าหั่นนะ
คอยทางแวกระดับเดินดูเด้อ
โดย ทางน้องวายฮู้อยู่หรือว่าล่ะ
โดยฮูอยู่
เดี๋ยวผมบอกเด้อ โอ้ยกำลังมาแต่อันนี้พี่น้องกินข้าวกิน
มาแต่ใช้ผู้จ้ะ
เขามาแต่กินข้าวแต่ชายแดน
นั่นแหละ อันนี้ครับ มาแต่ใช้แดดเลยสิกลับเมือง
กับเมื่อยังกินเหล้าเฉย
ไปกิน หาจะกิน
โอ้กินเหล้าเซย
โอ้ยเนาะ
ดีดีแบบ
เอา โอ้ยเนาะบางงางอยู่พี่น้องดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังเนาะรถก็ยังบ่ทันได้ลงเพราะบันได
บอ มันลงแบบนี้เลย
เห็นว่าคือรถปิ้นโอ้ยบ่แห้งแหละ
ข่อยนอนเห็นเขาว่ารถปิ้นอยู่บ้านเจ้าบ้านเฮือนอุกหันแหน่ข่อยก็มาเลยไปหาอยากเบิ่ง
อันว่าฝนบดฝนตกช้ำเนาะ
แม่น
โอ้
เห็นว่าแม่เปล่าอยู่ไหนก็ซอยกันคนเฮา
นั่นแล้วสาธุ
โดย
โอ้
ฝนตกแห้งจังเด้
คนแหงเด้ ใช่นี่บันได
อยู่บ้านสมุน โดย
มันสมง เอาเดี๋ยวเราไปส่งทางประตูนี่ก็เดี๋ยวให้เพิ่น ให้ลูกเต้าเพิ่นมานี่เองเนาะ <coughs> แต่ว่าสิให้รถฟอร์ดดึงออกทางผู้ขับเรา
เรื่องเพิ่นโทรหาลูกเพิ่นเพิ่นมาเอาเรื่องของเพิ่นตัวนี้เนาะ
อันนี้ โดย
รถของเพิ่นรถมอเตอร์สุกบ้าน สมุน บ้านอะไร บ้านดุ โอ้ย มาที่ดีแล้วปากัน
บอลหนึ่งมาเนี่ยมันฝนตกด้วยพ่อ ฝนตกแล้วครับรถบวกกับเมากับอย่างไรมันระวังเงี้ย มันจะเชือกรถเลย
พอแล้วครับประตูทะเบียนระดับและ บักน้อยนี่กลายไปน้อยนึง
ล่ากินข้าวเด้อลูก
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินปลาก็กินแล้ว
ยัง กินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วครับ เรากินแล้ว
ช่วงเข้าไปเลย
แม่นปลอดภัยเด้เขาบ่ได้เป็นหยังเนาะ
เออ แล้วเนาะ ປຽກບໍ່ໄດ້ນີ້ ບໍ່ຊຽງກັບເສື້ອປຽກເບິດ. ຝົນຕົກເບິດມື້ເບິດເວັນມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຂອບຂອບໃຈລ່ວງໜ້າເດີ.
ໂດຍ.
ລູກເຕົ້າ ມີຈິດໃຈໃສ່ເຈົ້າຕາ ເບິ່ງອ້າຍນ້ອງໝູ່ຄູ່ ເບິ່ງລູກເບິ່ງ
ໄປໃສກະກາງຄືນ ຢ່າຟ້າວເດັກ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍໄປ ມັນເປັນອັນຕະລາຍເດັກນ້ອຍ.
ບໍ່ ອັນ
ອັນນັ້ນນະ ໂອ້ ໃສ່ໂທລະສັບກໍຄືເນາະ ເອົາໄປໂທ ໂອ້ ດີໃຈ.
ຂີ່ກາຍໄດ້ເດ້ ຂີ່ກາຍໄປຈົນຮອດນີ້ ຮອດຂົວເລີຍ. ເບິ່ງມືດກໍຄິດວ່າຈັ່ງໃດກໍຄົນຍັງຢູ່ແນ່ນອນ ກໍໄດ້ກັບມາເບິ່ງ.
ໂອ້ ດີໃຈ ດີໃຈ.
ອັນຄົນໜຶ່ງນັ້ນ ທີ່ວ່າລາວບໍ່ນັ້ນ ລາວເມົາແຮງນະຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ເອີ ເມົາແລ້ວ ພໍ່ເຖົ້າຄົນນີ້ເມົາ
ເອີ້ນລາວ
ເມົາແລ້ວ ກິນມັນມື້ມັນຄືນແລ້ວກໍກິນໄປກິນ.
ໂອ້ຍ ທາງນີ້
ໄວເນາະ ທາງ ບໍ່ແມ່ນວ່າທາງນີ້
ທາງນີ້ບໍ່ໄດ້
ມັນໝ່ອງນ້ຳທະລັກແລ້ວ ທາງຂາດແບບນັ້ນຄ່ອຍ.
ຝົນຕົກແຮງກໍເຫັນຢູ່ຫວຽດນາມ ຢູ່ດານັງເດ້ ໂອ້ຍ ນ້ຳນີ້ເປັນຕາຢ້ານ.
ແລ່ນໄວກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ຝົນຕົກແຮງ ທາງມັນລື່ນ. ນ້ອງບາຍກໍມາພໍດີເນາະ ເຈົ້າກໍເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ຍິນເຂົາວ່າລົດປິ່ນກໍໄປຊ່ອຍ ເຫັນແບບວ່າຄົນເຮົາເນາະ ກໍຕ້ອງຊ່ອຍເຫຼືອກັນ.
ໄດ້ບາດຈະກາຍແລ້ວເດ້.
ໄດ້ຮອດໝ່ອງໃດລະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດ.
ໝ່ອງສາມແຍກບໍ່?
ບ່ອນບ້ານກະດາບພຸ້ນເດ້ ເຫັນແຫຼະປ້າຍຢູ່.
ອໍ ໝ່ອງສາມແຍກເນາະ.
ແມ່ນ. ບ່ອນພໍ່ຂາຍໝາກແຕງຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່ຕະໜານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ.
ເພາະວ່າໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ ຕອນນີ້ຕະໜານີ້.
ໂອ້ຍ ຮອດແລ້ວ ຮອດໃກ້ຮອດແລ້ວ.
ໂດຍ ນີ້ບ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ຢູ່ຊ້າຍມືນີ້ບໍ່ ເຮືອນເຮົານະ?
ໂດຍ ເຮືອນຫຼັງນີ້.
ເຮືອນຄົນມັນລະສອງສາມຫຼັງເລີຍ.
ໂອ້
ຍັງແຕ່ບັກນີ້ເຈົ້າໄປສົ່ງກາຍໄປຄ່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ
ບໍ່ໄປກໍມາຢູ່ນະຄອນບໍ່.
ຢູ່ນີ້ບໍ່ ເຂົ້າໄປໃນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ
ບໍ່ ປານນີ້ແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ຂອບໃຈ.
ປ້າ ອັນນ້ຳທີ່ກ້ອງໃຫ້ໄປຊິ ໄອ້ນັ້ນ ຈະເອົານ້ອງຫຼ້າລົງກໍໄດ້.
ແລ້ວເຈົ້າເມື່ອເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າມາຊົນລູກ.
ເອີ ໄປ ໄປພຸ້ນໂຕ ຄ່ອຍໆເດີ.
ເອີ.
ມາ ມາ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ.
ໄດ້ ໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ <laughs> ປິດໄປໄດ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໄປ.
ມາຢູ່ນີ້ ໄປເນາະນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ.
ເອັມ ເຈົ້າທີ່ລົງຢູ່ນຳຂ້ອຍບໍ່ ເລີຍຈະໄປໃຫ້ເຂົາໄປສົ່ງ.
ບໍ່ ໃຫ້ລາວຢູ່ນີ້ກ່ອນກໍໄດ້.
ມາ
ຢູ່ນີ້ລະ ຢູ່ນີ້ລະ.
ເມືອຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່?
ໄປເອົາລົດໄປສົ່ງລາວເລີຍກໍໄດ້ລະ ໄປ.
ໄປສົ່ງກໍໄດ້.
ອໍ
ບໍ່ ບັດນີ້ແຫຼະ.
ຈຸກຈັກຢູ່ລະວ່າ? ເຈົ້າຈັກເຮືອນເຈົ້າບໍ່ລະ?
ຮູ້ ຮູ້.
ອໍ ໂອເຄ ໄປປະຕູເດີ.
ໂດຍ
ໂອເຄ ໂອເຄ ໂຊກດີ ໂຊກດີພໍ່.
ຫຼານເດີ.
ໂດຍ ໂດຍພໍ່. ໄປ ເອົາຂຶ້ນລົດຕໍ່ອີກ. ຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັບເຂົ້າມາ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ບອກໃຫ້ເດີ.
ໃຊ້ເຮືອນໃຊ້ລູກ.
ດຽວຊິຮອດ.
ນີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ໄປອີກບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ນີ້ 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 ມັນໂຕສີຂາວນະ.
ເຮືອນບ່ອນສີຂາວນີ້ບໍ່?
ສີຂາວນີ້ບໍ່?
ສີຂາວ.
ແມ່ນ ເຮືອນຫຼັງນີ້ເລີຍ.
ນີ້ບໍ່?
ສີຂາວນະ.
ໂອ້ຍເນາະ. ໃສ
ນີ້
ໄປ ເຮົາລົງໄປໂລດລະ ໄປນີ້ລະ ມາໂຈມໂລດ. ໃຜມາຮັບ ໄປໃຫ້ແມ່ເຈົ້າມາຮັບໄປລູກ ໄປ ລົງມາ. ໃສ ມາລະລົງເລີຍ. ອ້າຍ ມາເອົາແມ່ລູກນີ້ ລູກຫຼານໃຜນີ້ ມາເອົາແມ່ລູກຫຼານນີ້.
ເພິ່ນລົງຢູ່ບ້ານສະບູນ ຢູ່ບ້ານ
ລົດປີ້ນ ລົດປີ້ນ.
ລົດປີ້ນ.
ໄດ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງອັນນີ້ນະ. ເຂົາມາສົ່ງລາວ. ຄົນນະບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ ລົດກໍປົກກະຕິຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນອັນນີ້
ຂອບໃຈຫຼາຍນະ
ໂດຍ ໂດຍ ລາວນະບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ ແຕ່ວ່າເຮົາຂີ່ລົດຜ່ານເຫັນລົດນັ້ນນະ ທາງປະຕູລາວເຈືອກຄອງລົງ.
ເຮີ້ຍ ມີເສື້ອວົງໃດນະ?
ລຸງຂ້ອຍຢູ່ບ້ານຂ້ອຍ.
ລຸງຂ້າມມັນ
ລາວເມົາເດ້.
ລາວເມົາ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ອັນນ່າ ຍັງມີຄົນຢູ່ໃນລົດຫັ້ນຢູ່ ລາວບໍ່ລົງມາ.
ຍັງສອງຄົນ.
ວ່າຊິໃຫ້ລົດຟອດຍູ້ອອກມາ ລາວບັດບໍ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື ແລ້ວກໍໄດ້ໃຫ້ເອົາແຕ່ຄົນມາສົ່ງກ່ອນ.
ໄດ້ຫຼາຍເລີຍວ່າເນາະ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ເຮົາກັບກ່ອນເດີ.
ກັບກ່ອນເດີລະ.
ເອີຍ ໂອ້ ອັນນ້ອງຫຼ້າບໍ່ໄດ້ປິດປະຕູວະນະ ເຂົ້າໄປປິດປະຕູວະ ບຽກໄປແລ້ວນີ້. ໄປ ດຽວໄປສົ່ງທາງນ້ອງວາຍກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີຍເນາະ ຊາດແລ້ວນີ້ ຄົນປຽກເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ
ໜາວເດ້.
ໂອ້ ເດ້ນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ຈັບກ້ອງໃຫ້ສຽງໜ່ອຍ. ຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແບບສຸກເສີນແຮງອີ່ຫຼີເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ປະຕູລາວກໍເນາະ ຈັກວ່າແນວໃດ. ຈະຍົກຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ຝົນຕົກດິນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ ຄັນວ່າລາວໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມືກໍຊິໄປເອົາລົດຟອດກໍມາດຶງ ແລ້ວກໍລາວລົງມານັ່ງຢູ່ຫັ້ນຖ້າກ່ອນກໍໄດ້. ກໍນັ່ງຢູ່ນັ້ນ. ແລ້ວເນາະ. ໄປຢູ່ຄົນໃກ້ນີ້ເນາະ. ທາງນ້ອງວາຍ ຊ່ວງນີ້ເຮັດງານຫຍັງສະຫຼະຊ່ວງນີ້?
ຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເທື່ອ ໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້ ຝົນຕົກຕະຫຼອດ.
ຂາຍໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຢຸດບໍ່ໄດ້ຢ່ອນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ແລະມີແຕ່ວ່ານັ້ນກໍໃຫ້ທາງລາວ ລາວໂທຫາລູກຫຼານລາວນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂທຫາລູກຫຼານນີ້ກໍ เรามาดึงกันเองเพราะว่าเฮ็ดได้พี่น้อง เราก็ซอยเต็มเท่าที่เฮาซอยได้เห็นละ
โดย
แต่ว่ารถบ่พลิกคว่ำ คันรถพลิกคว่ำนั่นบ่แฮงเพราะว่ามัน อันนี้ละ มีเด็กน้อยนำอีก โอ้เจ้าก็ดีเนาะยังย่างลงมาเบิ่งอยู่เนาะ
แม่
อากาศก็หนาวฝนตกครับ กินข้าวแล้วพี่น้องทีนี้ก็ตามกันมา เราบ่บุญตั้งออกมา เพราะว่าเสียงออกมาก่อน
ดีเห็นปั๊บอายมาเลยเนาะ
บ่ให้เดินให้ขับมาเลยมานั่นได้
แม่
รู้สึกว่ามันบ่มีคนน่ะรถหากะปิ้งนะก็เลยกลับเข้าไปอีกไปเบิ่งอีก โอ้ยเปียกเว้ย เพื่อนเจ้าบ่แม่นเปียกเบิดและบ่เนาะ
โอ้ยอย่าว่านะ
ฮะ
เปียกหมดเลยบ่มีบ่อนอยู่เลย
โอ้ยเนาะซะ ถ้ายิ่งฝนตกซุมื้อซี่ซ้ำเนาะ
แม่น
ไปเบิดเลยเฮือนเราพี่น้องเฮือนน้องหวาย จังได๋ก็ล่มได้จังหน่อยเนาะ
แม่น แม่ก็ใกล้สิคลอดฝนตกก็บ่หยุดเอ้ย
แต่ว่า แม่ก็ใกล้สิคลอดแล้วเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
โอ้ ยากกันนะวันนี้อันทาง เจ้านี่ยังนอนอยู่เฮือนอันนี้อยู่บ่
โดยยังนอนคือเก่าอะ
เนาะ ดีแต่ว่าก็รถบ่ได้พลิกคว่ำเพราะปานใด
แม่น
มีแต่มันเอียงลงไปซื่อๆแล้วก็คนก็ปลอดภัยเบิดอยู่พี่น้อง
โดย
มีแต่ว่าให้เราคอยย่างลุกออกมาแล้วก็ นี่แหละเป็นจังได หารถมาดึงออกเพราะว่าถอยหลังมันถอยบ่ได้เด้ เดี๋ยวให้สิจอด มองข้างมองจะเฮือนเจ้านอนนี่บ่
โดยจอดวันนั้น
โอเค
ຈອດບ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ
ໃຈເດ້.
ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆລະເດີ ເອົາບຸນນຳກັນເດີ ເອົາ ນ້ອງວາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເປີດ.
ໂອເຄ ອ່ະ ຕາມນັ້ນແຫຼະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຈັ່ງຄຸຍ. ໂອເຄ ໄປລະ ມື້ອື່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາຊະເນາະ. ຈັກແມ່ນຫຍັງແມ່ນຫຍັງແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກະຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ທາງອັນພໍ່ເພິ່ນໂທເອງເນາະ ລາວກໍຍັງມີສະຕິຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງໂທຫາຄຸຍໂທລະສັບ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນນັ່ງນອນຢູ່ໃນລົດ ລົດກໍມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພິກຄວ່ຳດອກເນາະ. ເຮົາກໍຊ່ອຍເຕັມທີ່ແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົາຊິຂີ່ລົດຜ່ານເຫັນໄປໄດ້ກໍຄືຊິວ່າເກີນໂພດນະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ແວະຖາມເບິ່ງກັນດ້ວຍເນາະ. ໄດ້ໄປສົ່ງທາງນ້ອງນ້ອຍກັບທາງປະຕູລາວຢູ່ບ້ານກະດັບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຫັ້ນລະເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຄ່ອຍມາຄ່ອຍໄປ ຖະໜົນຫົນທາງມັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກັບບວກກັບຟ້າຝົນກໍຕົກແດ່ ລະມັດລະວັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຄລິບນີ້ທາງພໍ່ນ້ອງເປວລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເຮົາກໍເຕັມທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນຫາລົດຫຍັງມາດຶງຕ່າງຫາກອີກ ຈັ່ງວ່າກັນບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.